ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ โดยมีนายปีชาการมงคล เกษตรกรเจ้าของแปลงเกษตร เป็นประธานศูนย์ ดำเนินงานและพัฒนาเพื่อให้เป็นศูนย์ถ่ายทอด แลกเปลี่ยน และศึกษาเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หนึ่ง จุดเริ่มต้นและการเกิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เดิมเจ้าของแปลงเกษตรทำอาชีพจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาล ในแต่ละงวดชีวิตต้องดิ้นรนลงทุนและเดินทางไปจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลยังต่างจังหวัดเพื่อหารายได้สร้างความมั่นคงและความมั่นคงให้ครอบครัว ความไม่แน่นอนของสถานการณ์ในแต่ละงวดทำให้เกิดหนี้สินสะสม สถานะทางครอบครัวเกิดความห่างเหินและความวิตกกังวลมีความเป็นทุกข์ใจในภาวะหนี้สิน
เมื่อก่อนนี้ผมทำอาชีพขายสลาก ผมคิดว่าอาชีพขายสลากเนี่ย มันไม่ยั่งยืนครับ เพราะว่ามันทั้งกดดัน ทั้งไม่รู้ว่าอ่าไปแล้วจะเกิดอันตรายหรือเปล่า ชีวิตผมก็เลยว่ามันมันมันไม่แน่นอน ผมก็เลยหันมา อ่า ดูว่าถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ขายสลากแล้วเราทำอะไรมันถึงจะยั่งยืน แล้วทำยังไงผมถึงจะอยู่กับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรน กับโลกภายนอก อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขที่ยั่งยืนได้ ผมก็เลย ไปศึกษาดูใช้เหตุใช้ผล ผมก็เลยไปเห็นในทีวีเฮ้ยเขาทำ เขาทำเกษตรเขาเดินตามรอยเท้าพ่อเขามีความสุข เอ๊ะแต่ทำไม เราถึงไม่ทำบ้างเลยครับ ผมก็เลยหันมาเดินตามรอยเท้าพ่อมาทำเกษตรอ่าพอเพียง ผมก็เริ่มมาทำแผนชีวิตเรื่องการเงิน ผมก็เลยเอาหนี้สินทั้งหมดลงมาวางอยู่ที่หน้าโต๊ะกับภรรยา เอาสินทรัพย์ที่ตัวเองมีมาวาง แล้วเราทำยังไงเราถึงจะหมดหนี้ได้ แล้วเราทำยังไงเราถึงจะอยู่ได้ พอเอาหนี้สินทั้งหมดมาวาง เอาสินทรัพย์มาวางแล้วเอออย่างน้อยๆ เราก็ไม่ใช่บุคคลที่ล้มละลาย หลังจากนั้นปุ๊บผมก็เริ่มที่จะทำยังไงให้มันมีรายรับประจำวัน ตอนนั้นผมก็ เริ่มที่จะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก พอพอหลังจากที่ปลูกแล้วมันเริ่มมีอยู่มีกินมันเริ่มเยอะพอเยอะขึ้นผมก็มาแปรรูปเป็นอาหารขาย ขายทุกวันทุกวัน หลังจากที่ผมได้เริ่มทำบัญชีไปแล้ว ชีวิตผมดีขึ้น อ่าผมหารายได้ประจำวันผมมีรายได้ประจำเดือนก็คือกรีดยางกรีดยางก็เดือนหนึ่งสองครั้งรายได้ประจำปีของผมก็มีอ้อยสรุปแล้วพื้นที่ของผมสามารถทำรายได้ทำให้ตัวเองลดหนี้ลงได้ อ่าหลังจากที่ผมทำมาแล้วเนี่ยครับตอนนี้นี่เริ่มมีอ่าพี่น้องชุมชนอยู่ในชุมชนอยู่ในอ่าอำเภออยู่ในจังหวัดเนี่ยเข้ามาเห็นผมทำแล้ว เขาก็เอาไปทำด้วย พอทำด้วยปุ๊บเขาก็มาอีกเขาก็ไปเอาอ่าความรู้จากผมไปเนี่ยไปต่อไปต่อยอดของเขาจนเขามีความสุขจนเขามีอยู่มีกินไม่ว่าจะกี่โควิดนะครับตอนนี้ในชุมชนของผมก็อยู่ได้อ่าเพราะเราปลูกอยู่ปลูกกินทำอยู่ทำกินเป็นกลุ่มเกษตรผสมผสานตำบลผาน้อย
สอง การบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ จุดมุ่งหมายและการดำเนินงานที่สำคัญของศูนย์เรียนรู้คือการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาดำเนินการจริงในศูนย์เรียนรู้ ให้เกิดผลเชิงประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นตัวอย่างแก่ผู้เยี่ยมชม และมีการแนะนำให้เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน ภายในศูนย์เรียนรู้จัดพื้นที่การเรียนรู้ออกเป็นเก้าฐานการเรียนรู้ที่จับต้องได้ ผู้สนใจสามารถนำไปปฏิบัติได้ โดยใช้วิทยากรจากกลุ่มสมาชิกและเครือข่าย เกษตรกรของศูนย์เรียนรู้ ทำหน้าที่บรรยายและแนะนำให้ความรู้แต่ละฐานแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชม
หลังจากที่ผมได้เริ่มทำเกษตรเป็นรูปธรรมแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนในชุมชน ในจังหวัดและต่างจังหวัดเข้ามาศึกษาดูงานในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ พี่น้องที่เข้ามานะครับก็จะได้รับองค์ความรู้จากผมขั้นแรกเลยคือเรื่องขบวนการคิด เปลี่ยนวิธีคิดพลิกชีวิตด้วยสติปัญญานะครับก็คือคิดแบบมีเหตุมีผล คิดอย่างรอบคอบวางแผนเรื่องการเงินนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับนี่คือวิธีการคิด ทำนี้ก็คือใช้ระบบคำว่าททททำทันทีนะครับดูพื้นที่ว่าคุณเหมาะจะทำเกษตรแบบไหนแล้วให้ดูระบบน้ำพอหลังจากนั้นก็ให้ดูระบบดินดินของคุณดีไหมถ้าดินเป็นกรดก็ใช้ด่างแก้ถ้าดินเป็นด่างก็ใช้กรดแก้ทำให้ดินอยู่ค่าปานกลางอ่าห้าไม่เกิน หกจุดห้า ครับวิธีการนำก็คือนำเอาความรู้คู่คุณธรรม นำตัวเองก่อนครับก่อนที่จะไปนำคนอื่นหลังจากนั้นก็จะได้รับองค์ความรู้สุดท้ายก็คือขบวนการเปลี่ยน เปลี่ยนสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยทำให้มาทำในสิ่งที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองผิดแล้วค่อยมาลองถูก
สาม แนวทางการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้ มีแนวทางในการพัฒนาในเรื่องการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะสื่อสังคมโซเชียล เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลย หรือบุคคลทั่วไป ในส่วนของการพัฒนาสถานที่ หรือฐานเรียนรู้ต่างๆ จะได้ขอรับการสนับสนุนจากภาคราชการและเอกชนส่วนต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับสู่มาตรฐานต่อไป